ว้าว บอนสีวันนี้สวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนอิเหนา ใบสวยสมบูรณ์ กำลังกัดสี เริ่มกัดสีเต็มที่ พื้นใบขาวกระดูกใบสีเขียวๆนะคะ กระดูกใบสีเขียวเข้ม หลังใบนะคะ ก็จะมีสีขาว ก้านใบสีน้ำตาล สวยงามจริงๆนะคะ บอนอิเหนาก็เป็นบอนโบราณของไทย มาดูนะคะว่าวันนี้แตกหน่อแตกลูกแตกกอออกมาเยอะมากนะคะ ตัวนี้ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูสูตรปุ๋ย แบบง่ายๆที่มาใส่บอนให้แตกหน่อแตกกอเร็วๆ เร่งโต แตกกอเร็ว วันนี้สูตรปุ๋ยอย่างง่ายๆนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ในการที่จะให้บอนอิเหนาของเรานะคะ แตกกอเร็วไปดูกันเลยค่ะ และสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็ไม่ยากเลยนะคะ เป็นของใกล้มือใกล้ตัว มีไข่ ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต มีนมที่ลูกหลานรับประทานเหลือๆนำมาผสมในการรดต้นไม้นะคะ และเตรียมน้ำเอาไว้ประมาณ 2-3 ลิตร ก็มาดูวิธีการทำเลยค่ะ ในไข่นะคะ ในส่วนผสมนี้ไข่ก็จะมีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรอง จะมีไนโตรเจน แคลเซียม โซเดียม แมกนีเซียม ตัวนี้ช่วยเร่งการเจริญเติบโตได้ดี ส่วนผงชูรสก็กระตุ้นการสร้างรากใหม่ การแข็งแรง สีใบสวย ใบเด้งนะคะส่วนนมตัวนี้ก็เมื่อผ่านกระบวนการแล้ว จะมีไนโตรเจนที่สูงเร่งโต ใบเขียว ไข่ที่เตรียมไว้ 1 ฟองก็ตีไข่ใส่ถ้วยเสร็จแล้วตักผงชูรส 1 ช้อนชา นมนะคะตัวนี้ใส่ประมาณ 3 ช้อนแกง คนและตีให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำ 2-3 ลิตร คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราจะนำไปรดบอนสีนะคะ เพื่อให้เขาแตกกอเร็วใบสวย ไปค่ะ ไปรดกันเลยค่ะ ตัก ปุ๋ยขึ้นมานะคะ ประมาณ 2 แก้วนะคะ 2 แก้ว 2-3 แก้ว แล้วรดลงไปที่โคนต้น ไม่ว่าจะเป็นบอนอิเหนา หรือบอนสีอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตก้านแข็งแรงใบสวย แตกกอเร็วนะคะ รดได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีไม้มงคล ไม้ประดับอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลย ของใกล้มือใกล้ตัวของอยู่ในครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นนมนำมาใช้ประโยชน์บำรุงต้นไม้ของเราลองทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ